สวัสดีครับ ผม preechakirdyoo เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี มีพ่อเป็นคนไทย มีแม่เป็นชาวญี่ปุ่น และครอบครัวของเราก็เป็นคริสเตียน ผมเกิดมาในครอบครัวที่อาจจะดูเหมือน แตกต่างจากคนอื่น ตอนเล็กๆก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมเรา ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนคนอื่นเขา บางครั้งอยากจะมีอะไร อยากจะเป็นเหมือนคนอื่นก็ ไม่ได้เป็นเหมือนเขา ทำไมเราต้องมีแม่เป็นชาวญี่ปุ่นด้วย ทำไม เราจะต้องเป็นคริสเตียนด้วย ทำไมคนนั้นทำอย่างนั้น แล้วทำไมเราทำไม่เหมือนเขา ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองก็ เหมือนกับ ด้อยคุณค่า แล้วก็อยากจะแสวงหา บางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีคุณค่า แล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยดีต่อชีวิตของตัวเอง แต่ว่าเมื่อชีวิตของผมได้ ผ่านช่วงเวลาต่างๆมา พระเจ้าก็ ทรงเมตตาแล้วก็ให้ผมมีความเข้าใจและรู้ว่าชีวิตของผมที่เป็นอยู่เนี่ย พระเจ้าทรงโปรดอวยพรอย่างมาก และก็ทำให้เห็นถึงพระพรของพระเจ้าถึงการจัดเตรียมของพระเจ้า ว่าเมื่อเราเชื่อฟังและอยู่ในทางของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าให้กับเราตั้งแต่เล็กที่เราดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ด้อยคุณค่า แต่นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมเป็นพิเศษให้กับเรา เราเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่น สิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเราเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่น ผมได้มีโอกาสได้เรียน ใน ชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนวิสุทธรังสี เราได้มีโอกาสเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปต่างประเทศ ตอนนั้นก็คิดว่าอยากจะไปประเทศอเมริกาหรือออสเตรเลีย แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงเปลี่ยน ผลการสอบให้ผมไป เรียนที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นญี่ปุ่น และในที่สุดเมื่อไป เรียน1ปีกลับมา แล้วก็จนจบมหาวิทยาลัยม.เกษตรศาสตร์ หลังจากนั้นพระเจ้าก็นำให้ผมไปเรียนต่อพระคัมภีร์ที่ประเทศญี่ปุ่นอีก3ปี แต่บัดนี้ผมก็ได้รับพระพรของพระเจ้าอีก ไม่เพียงแต่มีแม่เป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ผมก็ยังมีภรรยาเป็นชาวญี่ปุ่น เป็นคนที่รักพระเจ้า แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าด้วยกัน
อ้อมแขนพระองค์